Cr.IMANE มาแน่มาชัวร์
สวัสดีครับมาชมการถ่ายทอดสดระหว่างมหาวิทยาลัยปทุมธานีฟุตซอลคลับ พบกับทีม Inspire ทีสปอร์ต และราชภัฏสวนสุนันทา สวนสุนันทาครับในชุดสีขาวเป็นฝ่ายเกมลุกเริ่มเล่นนะครับ ยังหาช่องอยู่นะครับมปทุม นครินทร์ จ่ายขนานเส้น ขึ้นหน้ามาสกิดจังหวะนี้มีพื้นที่สับโอ้โหไปชนเสาครับ ยังได้ของบอลอยู่มปทุมยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับจิ้มลอดหว่างขาเข้าไปครับ พาราดอนครับการการยิงจังหวะนี้เข้าไปครับให้มปทุมธานีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไหลขึ้นหน้ามาสุดเส้นหลังเปิดมาหน้าประตู แนวรับของมปทุมยังช่วยช่วยสกัดไว้ได้และโดนบีบพื้นที่แล้วครับพาแหวกขึ้นมาเองหลบไปได้สามแล้วเป็นโอกาสของมปทุมครับหลุดมาสองคนจ่ายจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้จังหวะนี้ต้องชมครับพาแหวกสามมาแล้วหลุดมาเนี่ยมันโล่งๆเลยครับการทำประตูของสุทธิชัย นี่ครับเพื่อนเนี่ยจ่ายย้อนไปนิดนึงแต่ยังตรงตัวอยู่นะครับเกี่ยวมาแล้วก็แปโล่งๆเข้าไปครับ สองประตูต่อศูนย์ครับมปทุมออกนำ วันนี้ยังไม่พลาดครับผู้รักษาประตูของมปทุมครับภูบดินทร์ ภูบดินทร์ต้องออกบอลยาวแล้วครับภูบดินทร์คว้างออกมาแม่นซะด้วยหม่งตั้งกันมายิงจังหวะนี้เกี่ยวมาโล่งๆเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ การยิงของภาสกรครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูสวนสุนันทาออกไปผิดจังหวะครับออกไปแล้วไม่เจอบอลครับ ดูอีกครั้งครับเนี่ยออกไปแล้วไม่เจอบอลนะครับผู้รักษาประตูของสวนสุนันทา ธีรพงศ์แล้วครับผู้รักษาประตูของสวนสุนันทาและบอลเนี่ยมันเลยมาถึงภาสกรครับไม่ต้องทำอะไรครับจับแล้วก็เขี่ยให้บอลมันเข้าประตูไปเท่านั้นครับภาสกร สามศูนย์ แล้วครับหลอกกันอยู่สองคนครับจังหวะสุดท้ายเป็นเจษรินครับพยายามจะยัดเสาแรก หลุดกรอบออกไป เกี่ยวกับหลังมาจังหวะนี้มีพื้นที่แล้วแล้วก็ตามมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับสวนสุนันทา ดูอีกครั้งครับต้องชมเพื่อนนะครับจังหวะนี้พงศกรเนี่ยลุยมาแล้วก็จ่ายถวายพานให้กับจิรายุยิงเข้าไป แล้วก็ จบครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านของมปทุมธานีฟุตซอลคลับครับ ออกนำ ทีมคู่แข่งครับอย่าง Inspire ทีสปอร์ต และราชภัฏสวนสุนันทาอยู่สามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ที่รับชมอยู่นี้ เป็นการแข่งขันในครึ่งหลังแล้วนะครับ ขวางสนามมา จ่ายข้างในตั้งแล้วยิงยิงไหมยิงไปติดบล็อกครับนันทวัฒน์กระดกมาได้ดีครับวรรณกรวรรณกรหลุดแล้วยิงลอดขาเข้าไปเลยครับ สี่ประตูต่อหนึ่งครับ โอ้เยือกเย็นมากครับวรรณกร ดูอีกครั้งครับ ไปตัดบอลมาได้ครับแล้วหลุดเดี่ยวเนี่ย ดึงจังหวะเยือกเย็นมากครับรอจนผู้รักษาประตูเนี่ยขาตายแล้วก็ยิงลอดหว่างขาเข้าไปครับ ณัฐพล ขวางสามกลับไปครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ ยังหาช่องแทงตามช่องไม่ได้แล้วไปเสียบอลแล้วครับมาแล้วครับ สามต่อสอง โอ้โห ตัวชาร์จชาร์จไม่โดนนะครับตัวจ่ายจ่ายบอลแล้วเข้าประตูไปเลยครับ ดูอีกครั้งครับ พาราดอนนะครับ เห็นเพื่อนแล้วครับ จ่ายมาเสาสองครับ ตัวเติมเนี่ยพยายามจะแปรครับภาสกรแต่แปรไม่โดนครับ ภูบดินทร์ออกไปให้กับวรรณกร ขวางสนามมาเลยครับ สุทธิชัย แล้วจังหวะนี้มีตัวเติมมา เรียบร้อยครับวรรณกร โอ้โหเติมมายิงแบบ มั่นใจเลยครับ ดูอีกครั้งครับ นี่ครับมาตามนัดเลยครับซ้ายขวาครับ ตัวไกลส่งให้ ตัวชาร์จครับวรรณกรเติมมาชาร์จจังหวะนี้ จะจะเข้าไปเลยครับ วันนี้เด่นมากนะครับ ถ้าให้เลือก Man of the Match เนี่ยวรรณกรวันนี้น่าจะได้นะครับ ลัตติครับหมายเลขสิบเอ็ดกัปตันทีมของสวนสุนันทา กระชากหลบมาดึงไม่อยู่แล้วจ่ายเสาไกลแปรเรียบร้อยครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ การชาร์จจ่อๆของโอมารินครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรูปแบบการเข้าทำของมอปทุมธานีเนี่ยทำกันได้ดีมากครับเนี่ยครับจังหวะนี้เห็นเพื่อนเติมมาก็จ่ายมาที่เสาไกลเลยครับ โอมารินก็ง่ายๆครับไปให้มันเข้ากรอบเท่านั้นเลยครับ เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ เอาไปสะดุดนิดนึงยังสะกิดต่อให้กับเพื่อนได้เล่นพื้นที่แคบได้สวยครับหลบมาสองหลบตัวสามได้ไหมหลบตัวสามมา ย้อนกลับไปแล้วเรียบร้อยครับโดนเตะล้มลงไปโอ้วันนี้นี่กล้าเล่นมากครับเล่นของมอปทุมธานีรับใบเหลืองไปครับพีรพัฒน์ หมายเลขหกของสวนสุนันทา ยืนกันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ต้องดูว่าสูตรไหนครับสี่เหลี่ยม ยืนกันแล้วก็วิ่งสลับตัวเตะ โอ้โห ลูกสูตรก็มาครับกดสูตรติดด้วยครับจังหวะนี้มอปทุมธานีครับ โอ้แปดประตูต่อหนึ่งครับ ดูอีกครั้งครับ เนี่ยครับยัดไป ลึกถึงเสาไกลครับ เจษรินก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่ตั้งหน้าขาหน้าเท้าเนี่ยให้มันเข้ากรอบเท่านั้นแหละครับ ตัดบอลมาได้อีกแล้วครับม.ปทุมธานีโอ้นำแล้วเล่น power play ด้วยครับโอ้วรรณกรแฮตทริกเลยครับ โอ้แล้วเขาถูกส่งลงมาจังหวะนี้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นเพื่อเล่น power play ได้บอลปุ๊บหลบสองยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป perfect สมบูรณ์แบบมากๆครับลูกนี้ของวรรณกร ดูอีกครั้งครับเนี่ยหลบสองแหวกกลางมาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหโดนเตะซ้ายเตะขวายังมาได้ครับแล้วยิงอย่างนี้ยิงสวนเข้าไปเลยครับบอลเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหถ้ามี รางวัลประตูยอดเยี่ยมเนี่ยลูกนี้น่าจะได้เลยครับ แฮตทริกไปแล้วหนึ่งคนนะครับม.ปทุมธานี แล้วก็เป็นโอกาสผู้รักษาประตูมือสองบ้างครับของม.ปทุมธานีขวางสนามมาจังหวะนี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่า มหาวิทยาลัยปทุมธานีฟุตซอลคลับครับไล่ยิงเอาชนะ อินสปายทีสปอร์ตและราชภัฏสวนสุนันทาไปอย่างสุดมันครับเก้าประตูต่อหนึ่ง